ถึงแล้วนะคะ นี่แล้วก็วิดีโอก่อน ทางไป Tsukiji นะคะ อันนี้คือวัด ที่สวยงามเดี๋ยวอันนี้ตอนกลับนะแม่เดี๋ยวพามา
ไปแล้วข้ามถนนไหม
ไม่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก่อน ฮะ ก็เปิดประเทศแล้วเนาะคนเยอะ ดีขึ้นเพลงดี
ใช่
เพราะเรากับแม่กินด้วยกันเพราะว่าแม่ครูกินเยอะไม่ได้ได้กินหลายๆอย่างไง เราสองคนก็แชร์กัน ได้กินหลายๆอย่าง ตลาด เป็นร้านพวก เราควรจะเริ่มจากตรงไหนดีคะไกด์ค่ะ ไกด์นำหน้าแล้วไกด์อย่างงง ไกด์ห้ามงงนะ เดี๋ยวขอดูนี่แป๊บนึงนะคะไกด์ขอดูนี่ Tsukiji map นะคะเราได้ใบนี้มาโอเค go
Go go go
ได้เลย เฮ้ยร้านนี้ไงที่เขาบอกว่าดังๆอ่ะ ที่บอกว่าน้ำซุปจะเป็น100 ปีเลยนะ คือแบบน้ำซุปก็คือ
อันนี้อะไร
น้ำซุปคือแบบว่า น้ำซุปเนี่ยเห็นเขาบอกว่า น่ากินมากเลยอ่ะ ก็ไข่หวาน Tsukiji ที่ชื่อว่าอร่อย อันนี้จะเป็นร้านราเมงอันนี้แม่น่าชอบ
แม่ส่วนมากเขาจะทำแบบ เห็นไหมคุณยายเห็นไหมแก่อยู่ข้างในเป็นรุ่นเท่าไหร่
เนี่ยคุณยายไง อายุเยอะแล้ว
ใช่ไม่ใช่ซอยนี้ จะไปไหนก่อนอยากได้เดี๋ยวไปลองเดินดูนะ
เออเออ
ชอบมากชอบเสื้อของ Tsukiji
อ๋อ ร้านไหนคะ
นี่
ฉันเคยไปกินร้านนี้ ร้านนี้เหรอ
เออร้านข้างหน้าตรงข้าม
อ๋อแต่ฉันเคยไปกินร้านนี้ก็อร่อย แต่ก็หวานหวานมากเลยอะหวานเจี๊ยบอะ
เออ เออ ร้านนี้จะแบบว่าเห็นไหมไม่มีคนต่อดีดีดี
เออเออ
เอาเลยไหมจัดเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
จัดเลยไหม
จัดเลยมีเบียร์ไหมมีอะไรไหม
ร้านนี้ โชโล
โอเค ร้านนี้นะคะนำเสนอ
กินตรงไหนดีเนาะ
ซื้อไปกินตรงไหนเหรอ แป๊บนึงนะมันมีอะไรบ้างอ่ะ กินแบบกินเลยอย่างเงี้ย
ใช่
เนี่ยกินเลยอย่างเงี้ยน่ะ
ใช่ใช่แหละ
เออ
มันจะมีหลายรสจะมีเนี่ยข้างล่างมีหลายรส เอ้ยเอ้ยฮาจิฮาจิ
8個、はい。300円でございます。はい。ちょうどお預かりいたします。ありがとうございます。
はい、どうもありがとう。はい、いらっしゃいませ。
いらっしゃいませ。
15個。15個、はい。
15 個、はい、500円です。ありがとうございます。
写真撮ってもいいです。
はい、どうぞ。
ありがとうございます。เป็นร้านชาเขียวเหรอนี่
ป้าพากูเข้าร้าน
นี้ในซอยนี้น่าเดินว่ะ
เออไปไปไหม
ไป ขอแอบส่องก่อนนะคะ ขอซูม sorry
นี่อะไรเนี่ย
อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้นะเออหอยแม่น
นี่นะหอยเม่นจ้ะ กินยังไงกินทั้งคำเลยแม่1,500นั่นนะ จะกินได้ที่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหม
ร้านขายแพคเกจจิ้ง
でも偉い、ちゃんと歩いて。偉いね。
ค่ะ
ที่วันจะเก็บแค่เท่าไหร่200เอง
โอ้อันนั้นมันนี่แม่นั้นมันสวย
อ๋อ
แม่กินไหม
คนนี้ค่าของหัวที่เขาเพื่อนเขารสชาติดั้งเดิม
ชิ้นนะนะ
รสชาติดั้งเดิม
ซิไม่ว่าเอาเนี้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อโคเรคุดาไซ
อะไรอ่ะ
ชู Yes, I want about
สามชิ้น
four.
จะไม่ใครเผื่อใคร โทรอ่ะ
<laughs> เผื่อแม่ทำตกแม่กูติดมากมึง
อะไรนะ แม่เอากลัวแม่ทำไม้จิ้มฟันตกเขาก็เลยเผื่อแม่สี่อัน
เขา หวานบอกสีเอง เผื่อแม่ทำตกสแปร์ไว้ก่อน
มา ของจริงนะคะ
ของจีนเหรอ
ของจริง
ของจริง
โอ้ยกระเป๋าคุณตา ของจริงคือแบบ
มันไม่ได้แบบ แต่ไม่เผ็ดนะ
ไม่เหรอ
ไม่เผ็ดนะ
เผ็ด
แฟนบอกไม่เผ็ด เราเคยกินแล้วก็ไม่เผ็ดนะไปเสิร์ชหาตึกอุ้ยวาซาบิ เฮ้ยสวรรค์เลยนะเนี่ย อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
แฟนกูมาซื้อ
อุ้ย โอ้ ราคาแรงอยู่นะ หมื่นเห็นไหม4,000ไม้หนึ่งอ่ะ4,000 เยน
โอ้มึง
ไม้หนึ่ง4,000 เยนหมื่นเยน
เป็นหมื่นนั่นน่ะ อ๋อเขา
ป๊าบ
เป็นเนื้อนั่นมั้งเดี๋ยวกินสดเลยเหรอ
เนื้อวากิวมึงใช่
กินสดเหรอ
ใช่
กินกับมื้อนี้เลี่ยนตายเลย
ปะ รอบหนึ่งถามแม่ว่าจะเอาอีกไหม
เป็นไงแกสนใจเนี่ย
เอานี้ไหม
เท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เอาเยอะๆเนี่ย
280ซื้อไปแล้วเมื่อวานแบบเนี้ย
ซื้อแล้วนะ
เอาแบบนี้โอเค โอ้
เท่ากับเท่านี้เธอ
ฉันเคยมากินร้านนี้นะคะ เคยมากินร้านนี้คืออร่อยมาก
โอ้
ชาน่ารักมากเลยอ่ะ มึง มาตรงนี้นะคะ โอ้น่ากินมาก เออ ไอ้น่ากินเนาะ โอ้ยใหญ่มาก เราแล้วชิ้นสุดท้าย はい、ありがとうございます。ค่ะ
ไปบอกเว้ยเขากำลังจะไปเขา
<laughs> เวลคัม
ไม่มีเลยเขาเออ
น่ากินมาก
เขาเรียกว่า เขากำลังจะเดินหนีเมื่อกี้
แม่กินเลย งำ วิดีโอกินเลย อร่อยไหมรสชาติยังไง <laughs> กินปลาปลานิ่มมาก
หมู
เออแม่อูนี้อร่อยไหมแม่ เหม็นค่ะ <laughs> เอาแม่ลองกินนี้ดีแม่กินลองนี้อร่อยไหม
ไก่ทะเลแม่
อันนี้จะหวาน อันนี้เป็นมากุโระเนาะ อร่อยปะ เยี่ยม เออนั่นแหละ อุ้ยกินเลยโอเค อ่ะกิน
แม่ห่อน่ารักมากเลยอะ
กินเลยกินเลยกินเลย
ห่อได้น่ารักมาก
นี่อร่อยไหมแม่อย่าท้องเสียนะ